นี่เลยครับข้าวเหนียวหมูห่อใบตองบิ๊กจัมโบ้ที่เราทำนะครับ หมูแผ่นแดดเดียวนะครับ หมูหวานแผ่นแดดเดียว พร้อมวิธีทำนะครับผม ติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ มาแล้วนะครับพ่อค้าตาหวานพาแซ่บวันนี้จะพามาทำหมูแผ่นแดดเดียวนะครับผม นี่ครับผม หมูแผ่นแดดเดียวกิโลครึ่งนะครับ ซื้อมาจากตลาดทำความสะอาดเรียบร้อยครับผมแล้วก็ให้ที่ร้านทางร้านเขาสไลด์เป็นแผ่นบางๆนะครับ เพื่อจะทำการหมัก เป็นหมูแผ่นแดดเดียวนะครับขายดีมากครับสินค้าตัวนี้ มาดูส่วนผสมไปพร้อมๆกันนะครับ น้ำตาลทราย สิบสอง ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อต้องการให้หวานนะครับเป็นเป็นหมูหวานนะครับ สิบสอง ช้อนโต๊ะ ตามไปด้วยผงนัวนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนไม่ต้องเต็มมากนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ตามไปด้วยรสดีนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ครับขาดไม่ได้คือ ซอสฝาเขียวนะครับ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็มาขยำ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งครับคือน้ำมันงานะครับเพิ่มความหอม เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงานะครับผมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ทำ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ขยำขยำให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปหมักในตู้แช่ก่อนนะครับประมาณ สองชั่วโมงนะครับก่อนที่จะนำมาตากแดด ติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ นำไปพักไว้ที่ตู้แช่นะครับ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับผม ก่อนที่จะนำมาตากแดดนะครับ สองชั่วโมงผ่านไปนะครับ นำขึ้นมาจากตู้แช่ไปตากแดดกันเลยนะครับ แดดกำลังแรงเลยนะครับ ช่วงนี้หน้าร้อน หมูเราแห้งเร็วมากครับ อากาศร้อนๆแดดแรงๆ เพื่อนๆที่กำลังหาช่องทางขายนะครับ มาดูพ่อค้าตาหวานได้นะครับ สินค้าตัวนี้ขายดีมากนะครับ หมดทุกวันเลยนะครับ แม่อ้อมขายหมดทุกวันเลย ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้พ่อค้าตาหวานติดตามรับชมมาตลอดนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามพ่อค้าตาหวานนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าตาหวานทำคลิปใหม่ดีๆให้ เอฟ ซี ทุกคนได้รับชมไปตลอดนะครับเวลาผ่านไปชั่วโมงกว่านะครับ เรามากลับหมู หมูกลับด้านกันเลยนะครับ มาพลิกหมูกลับด้าน เสร็จแล้วเราจะนำไปตัดนะครับ ตัดเป็นชิ้นพอดีพอดีคำ เมื่ออีกด้านแห้งเราก็จะนำไปตัดนะครับ เรากลับด้านเสร็จแล้วก็รอประมาณอีกชั่วโมงกว่า เราก็จะนำไปตัดนะครับ ตัดเป็นแผ่น นี่ครับ พอแห้งแล้วเราจะนำไปตัดเป็นชิ้นพอดีพอดีคำนะครับ เพื่อจะนำไปทอดนะครับ พ่อค้าตาหวานพาแซ่บทำหมูหลายอย่างนะครับ อันนี้คือสินค้าตัวนี้ก็คือขายดีมากครับ เป็นหมูหวานหมูแผ่นแดดเดียวให้ลูกค้ามีตัวเลือกนะครับ ตอนเช้าว่าจะเอาหมูหวาน หมูกระเทียม หมูเค็ม นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว เราเตรียมนำไปทอดนะครับ อันนี้ทอดขั้นตอนสุดท้ายนะครับ พ่อค้าตาหวานทอดหมูอย่างอื่นแล้วอันนี้คือ ทอดสุดท้ายเพื่อน ครับผม อันนี้จะทอดไม่นานครับสุกง่าย เพราะเป็นหมูแผ่นหมูบาง ทอดไม่นานครับประมาณ สามถึงสี่ นาทีก็สุกแล้ว เพื่อนๆต้องดูสีไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่คนตลอดนี่หมูจะไหม้ เพราะว่ากระทะเราจะร้อนตลอดเลยนะครับ เปิดไฟประมาณปานกลางนะครับแต่กระทะร้อน ทอดกระทะสุดท้ายนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะไม่ให้น้ำตาลติดกระทะ นี่แป๊บเดียวนะครับทอดไม่นานประมาณ สามถึงสี่ นาทีก็ได้แล้ว นำขึ้นมาเลยนะครับสีสวยน่าทานไหมครับ มันสุกง่ายครับสุกง่ายเพราะว่าเป็นหมูบาง เราจะทอดนานไม่ได้ครับทอดนานนี่ไหม้ทันที นำมาจัดใส่ถาดกันเลยนะครับเตรียมพร้อม ให้แม่อ้อมนำออกไปจำหน่ายได้เลยนะครับข้าวเหนียวหมู ห่อใบตองห่อละสิบบาทนะครับเริ่มต้นห่อละสิบบาท นี่ครับเสร็จแล้วนะครับน่าทานไหมครับ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามพ่อค้าตาหวานด้วยนะครับ นี่ครับมีหมูหลากหลายหมูกระเทียม มีเห็ดหอมทอดกระเทียมซึ่งอยู่มีอยู่ในคลิปแล้วนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับถึงที่ขายของแล้วนะครับที่แม่อ้อมขายแล้ว นี่ครับผมข้าวเหนียวหมูห่อใบตอง ห่อละสิบบาทครับผมมี น้ำพริกกากหมู มีหมูแดดเดียวเป็นกล่องนะครับ มีหลากหลายหมูนะครับ หมูกระเทียมเนื้อแดง หมูสามชั้นทอดกระเทียม นี่ครับหมูแผ่นของเรานะครับ ขายดีมากนะครับ ท่านที่กำลังมองหาช่องทางขายของ ดูช่องพ่อค้าตาหวานพาแซบได้นะครับ มีวิธีนึ่งข้าวเหนียว ยังไงให้นิ่ม วิธีทอดหมูหลายอย่างครับ พ่อค้าตาหวานลงในคลิป ให้ เอฟ ซี ที่กำลังมองหาช่องทางนะครับ ขอกำลังใจด้วยนะครับ ให้พ่อค้าตาหวานมีกำลังใจทำคลิปดีๆให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมนะครับ ขอฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามพ่อค้าตาหวานด้วยนะครับ ติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับข้าวเหนียวหมูแผ่นบิ๊กจัมโบ้นะครับ เช้าๆคนกำลังทยอยเข้านะครับ พ่อค้าตาหวานขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ เงินทองไหลมาเทมาทุกคนนะครับร่ำร่ำรวยรวยสวัสดีครับ